หกสิบเจ็ดแล้วอ่ะถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยนะ เหมือนกายภาพบำบัดนะ มันจะเลี้ยวไปไหนแล้ว อ่ะเฮ้ยไปกูไปไหนวะ เอามาพึ่งเอามาฟาดแดกแล้วไม่คุ้ม หุ่นไม่ให้แต่ใจรักถามว่าสู้ไหมไม่สู้ ยังไงหัวเก่งไหมแป๊บเดียวเล่นได้เลยอะ
อันนี้คือวิธีเล่นแบบใหม่เหรอคะ
ไม่ ไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะใครจะลอกเลียนแบบก็ได้ หลังจากออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นัดกันไปกินที่ทะเลสาบข้างสโมสรจะมีน้ำพุจะมีต้นไม้ทิวทัศน์อะไรสวยงามมากอยากได้บรรยากาศตรงนั้นฝนมาเป็นฟ้ารั่วเลยก็ต้องย้ายโปรแกรมมานั่งเกียงกันในบ้างก็จะมีอาหารประมาณนี้ ส้มตัน บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมากเลยเสียดายบรรยากาศมากต้องมากินนะว่าถ้าไปกินชายน้ำตรงนั้นลูกบรรยากาศสุดติ่งเลยสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยอันนี้ก็ได้บรรยากาศแบบออกอีสานอีสานนิดๆไงโอเคเดี๋ยวเราก็จะได้จัดการกับสิ่งที่เราตั้งไว้ตรงนี้ให้หมดเลย ถือว่าเป็นมื้อเย็นกันแล้วกัน อ่า
วันนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้ เป็นพุงปลาแซลมอน ใส่เกลือ มือล้างแล้วนะครับ จะใช้ตะเกียบหรือว่าใช้ซ้อนต้องไม่ถนัดครับคู่กับ วาซาบิ
อืม วันนี้ออกกำลังกายอะไรบ้างคะ
ว่ากระโดดเชือก
อ๋อโดดเชือกวันละกี่รอบอะ
กระโดดเชือกห้าร้อยกว่ารอบ อันนี้ก็เบง
ห้าร้อยกว่ารอบนี่ภายในวันเดียวอะคะ
ประมาณเดือนหนึ่ง อันนี้เห็นหรือยัง เส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว
อ๋อ ใครทำ
แม่บ้าง
แม่บ้านคือใครคะ
คือเมียกลัวพวกง่ายๆนะ แล้วก็จะมีอาหารอีสานอาหารไทย อาหารญี่ปุ่นมีกิมจิ มีปูอัด แต่กินเข้าไปแล้วไม่มีรสปูเลยมีแต่รสแป้ง ก็อร่อยไปอีกอย่างเนี่ยง่ายๆทั้งหมดเดือนลงทุนไม่ถึงสามร้อย กินกันเป็นเดือน ไม่ต้องออกไปนอกบ้าน <laughs> พอกินบอกเอ้ยมันกินยังไงเป็นเดือนพอกินมันบอกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไงใส่ตู้เย็น
อ๋อ
วันไหนจะกินเราก็เอามาเวฟ ก็กินได้ทั้งวันไม่ต้องออกไปวุ่นวายนอกบ้านไม่ต้องออกไปรับเชื้อไปแพร่เชื้อแต่แอนนาฉีดยาแล้วเข็มแรก
เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรเลยชิวๆเข็มที่สองวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้เข็มที่สอง
อ๋อ
หลังจากเข็มที่สองแล้วก็จะเริ่มมีงานทำแล้วกองละครก็ติดต่อมาแล้วเฮ้ย ถ่ายได้แล้วแน่นะเราจะถ่ายตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้
อืม
ประมาณนั้น
ฉีดแขนไหนคะแขนขวาแขนซ้าย
แขนซ้ายสิ
อ๋อ
แขนซ้ายอะไรมังกร แต่ว่ามังกรเมื่อกี้ฝนตกมังกรมันโดดหนีน้ำไปแล้ว <laughs> มังกรกลัวเปียกหวักเลยไม่หนีน้ำ
อ่า
<laughs> อร่อยอร่อยมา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 เกี่ยน้ำกัน มาเลย